สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมTORA นักสะสมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูนี่เลยครับ ขนมโชกี้โชกี้นะครับผมนี่นะครับ ขนมโชกี้โชกี้แถมฟรีสติ๊กเกอร์ภาพ3มิติ DC Justice League นะครับผมนี่วันนี้ผมก็ได้มา2ซอง2รสชาติด้วยกันนะครับ รสชาติแรกนะครับก็จะเป็น choco and เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับผมอันที่2ก็จะเป็น choco milk นะครับผมนี่นะครับ ด้านหลังมีบอกอยู่นะครับแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ว่าข้างในเป็นแบบไหน เรามาแกะซองแรกกันเลยครับ นี่ เอาละครับ แกะแล้วครับ ออกมาแล้วครับผม มาแกะซองที่2ไว้ก่อนนะครับ ค่อยๆแกะครับผม ออกมาแล้วครับผมนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูซองนี้ก่อนครับ นี่นะครับ ข้างในก็จะมี โชกี้โชกี้ด้วยกันทั้งหมด5หลอดนะครับผมอันนี้จะเป็นรส choco ผสม milk นะครับผมนี่ครับ choco milk นั่นเอง <laughs> นี่นะครับ5หลอด1 2 3 4 5นะครับผม เดี๋ยวเรามาดู สติ๊กเกอร์ภาพ3มิติกันนะครับผม ว่าเป็นแบบไหนอะไรยังไง นี่ครับค่อยๆออกมานะครับนี่ครับ อันแรกเป็น แบทแมนกับวันเดอร์วูแมนนะครับอันที่2ก็เป็นแก๊งโจ๊กเกอร์นะครับผมซึ่งผมไม่ทราบว่ามันมีตัวอะไรบ้างนะครับผมไม่ได้รู้จักทุกตัวนะครับของ DC แต่มันก็ขยับได้นะครับผมนี่ครับด้านหลัง นี่ครับขยับได้วับแวบวับแวบอย่างนี้นะครับผม นี่นะครับ ถือว่า สวยงามดีนะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูซองที่2กันนะครับผม นี่ครับเหมือนกันนะครับช็อกกี้ช็อกกี้5หลอดนะครับอันนี้จะเป็นรส choco ผสมเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับผม อร่อยทุกรสเลยนะครับผมนี่ ผมชอบมากนะครับขนมนี้กินเพลินดีครับผม นี่ครับผม ออกมาแล้วครับเป็นแมวดำนะครับผมชื่ออะไรผมก็ไม่รู้จักนะครับตัวนี้แมวดำนี่นะครับวับแวบวับแวบวับแวบนี่ครับ น่าสะสมนะครับผมถือว่าน่าสะสมเหมือนกัน อันนี้ผมรู้จักครับไอตัวนี้ Green Lantern ครับผม วับแวบวับแวบนะครับถือว่าขยับได้ เป็นภาพสามมิตินะครับเป็นสติกเกอร์ภาพสามมิติ นี่นะครับผลประกอบการของผมวันนี้นะครับผม สามารถไปตามหากันได้ที่ร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยนะครับผมวันนี้ผมคงต้องขอลากันไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ